ก็สำหรับวันที่ สิบห้า นะครับ ก็เป็นเรื่องของ การให้เหตุผล นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดู ครูทุกคนเป็นเพื่อนของกัน เราก็ใช้ความรู้เรื่องของเซตเนี่ยเข้ามาช่วยได้นะครับ ครูทุกคนเป็นเพื่อนของกัน ครู นะครับ เซตของครู ทุกคนก็คือทั้งหมด เป็นเพื่อนของกันนะนี่กันนะครับ กฎเป็นตำรวจนะกฎเป็นตำรวจนะยังไม่ยังไม่รู้ความสัมพันธ์ นิยูมีแฟนสวยอ่านะครับ อายเป็นเพื่อนของกันและเป็นครู อายเป็นครูนะครับอายอยู่ในครูนี่ อยู่ในครูและเป็นเพื่อนของกันนะครับ ไม่มีตำรวจคนใดเป็นเพื่อนของกันนะเมื่อกี้กฎเป็นตำรวจ นะครับ กรกฎ นะครับเป็นตำรวจอยู่ในตำรวจ อ่า และไม่มีตำรวจคนใดเป็นเพื่อนของกันนะตำรวจไม่เป็นเพื่อนของกันก็ อยู่คนละวงกันนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นอ่าฉะนั้นก็คือ คือข้อใดที่กล่าวถูกต้องหรือเป็นจริงนั่นแหละนะครับ นิยูเป็นเพื่อนของกัน นี่ กล่าวถึงนิยูนิยูมีแฟนสวย ไม่ได้กล่าวอะไรที่เกี่ยวข้องกับกันเลยเพราะนั้นข้อนี้ ไม่ถูกนะครับ กรกฎเป็นเพื่อนของกันนะครับกรกฎอยู่นี่เพื่อนกันคือวงเล็บสี สีส้มนะครับ กรกฎ ไม่เป็นนะครับกรกฎเป็นตำรวจ และก็ตำรวจก็ไม่เป็นเพื่อนกับกันด้วยเพราะนั้นยิ่งยืนยันว่า ไม่เป็นเพื่อนกันแน่นอนนะครับ อายเป็นเพื่อนของกันนี่อายอยู่นี่ อายเป็น ครูด้วยและครูทุกคนเป็นเพื่อนของกันนะครูทุกคนเพื่อนของกันแล้วอายก็ยังเป็นครูอีกเพราะฉะนั้นอันนี้ ถูกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นก็ตอบข้อ สาม